วิชาเลขศาสตร์ นะคะอาจารย์คิดว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะคะน่าเรียนมากเลยนะคะเพราะในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะนิยมนะคะที่จะ เอาตัวเลขมาในการเลือกเบอร์รถก็ดีนะคะหรือว่าเลือกเบอร์โทรศัพท์ก็ดีนะคะซึ่งในการเรียน คอร์สสั้นๆอันเนี้ยแต่มันได้ประโยชน์หลากหลายมากเลยนะคะทำให้ท่านเนี่ยจะได้เข้าใจนะคะว่าท่านควรจะต้องไปเลือกซื้อเบอร์อย่างไรอันดับแรกก็คือ บอกเลยว่าประหยัดเงินก่อนแน่นอนแหละค่ะเพราะสังคมปัจจุบันเราจะเห็นว่าการที่ขายเบอร์โทรเนี่ยสมัยนี้นะคะเป็นหมื่นๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วการที่เราไปให้เขาหาให้บางทีเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเลขอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้าหากคุณมาเรียนรู้เองนะคะในคลาสนี้เนี่ยมีประโยชน์เลยเพราะคุณจะได้เข้าใจแล้วว่าที่คุณเลือกมาเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณได้เลือกมาถูกต้องตามหลักแนววิชาการโดยตรงเลยล่ะค่ะ ในวิชาเลขศาสตร์นี้นะคะการสอนเนี่ยเราเริ่มต้นก่อนเลยนะคะว่า เราจะเห็นว่าในตัวเลขเนี่ยมันมี1ถึง0เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เราต้องเริ่มต้นเรียนรู้เลยค่ะว่าใน1เลขต่างๆ1ถึง0เนี่ยนะคะมันมีอิทธิพลอย่างไรบ้างนะคะมันดีมันไม่ดีในด้านอะไรบ้างมันเป็นอาชีพอะไรบ้างนะคะมันเป็นธาตุอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิชานี้เริ่มต้นจากการที่คุณต้องรู้เรื่องดวงดาวก่อนพอเราเข้าใจดวงดาว1ถึง0แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นเรียนก่อนว่าในคู่ดาวนะคะมันจะมีคู่มิตรคู่ธาตุคู่ศัตรูคู่สมพลแล้วก็คู่กลางๆบางคู่ซึ่งการให้คุณนะคะหรือให้โทษในคู่ต่างๆจำเป็นที่ท่านผู้เรียนหรือท่านที่ต้องการเลือกเบอร์โทรศัพท์จำเป็นต้องรู้ทีเดียวเลยค่ะ ผู้เรียนนะคะอันดับหนึ่งเลยท่านจะได้หนึ่งความรู้แล้วนะคะความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์ไทยในเรื่องตัวเลขใช่ไหมคะอันดับสองท่านสามารถนำความรู้เนี่ยไปเกิดประโยชน์กับตัวเองกับคนรอบข้างนะคะใครจะหาเบอร์โทรศัพท์คุณทราบแล้วนะคะคุณจะให้ความรู้เขาได้เลยว่าควรจะเป็นเบอร์นั้นเบอร์นี้นะเพราะคุณเรียนมาแล้วนะเรียนจากอาจารย์อนงค์นาถมานะคะอะไรนะคะอาจารย์คิดว่ามีประโยชน์หลากหลายมากเลยนะคะที่ทำให้คุณจะได้ถ้าใช้ภาษาไทยจะได้ไม่ไปถูกหลอกนะฮะว่าโอ้ตกลงแล้วไอ้ที่เขาขายเราแพงๆเนี่ยมันดีจริงไม่ดีจริงค่ะ วิชาโหราศาสตร์ไทยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขหรือเลขศาสตร์ต่างๆนะคะอาจารย์คิดว่าเหมาะกับทุกรุ่นทุกวัยเลยนะคะปัจจุบันใน สมาคมที่อาจารย์สอนอยู่นะคะหรือว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแทบจะทุกวัยเลยค่ะตั้งแต่เด็ก15ขึ้นไปนะคะก็สนใจจนถึงคน70เลยนะคะที่สนใจเพราะว่าพูดถึงแล้วสังคมปัจจุบันเปิดกว้างแล้วก็ครูบาอาจารย์สมัยนี้ก็ไม่ค่อยห่วงวิชาทำให้ท่านก็ได้ในเคล็ดวิชาไปนะเกิดประโยชน์จริงๆเลยนะคะว่าควรจะต้องใช้ยังไงนะคะนอกจากบางคนนะคะเรียนแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ไปใช้ในการเลือกเบอร์ที่เป็นมงคลกับตัวเองนะคะบางคนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะอาจารย์เห็นว่าอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ อาจารย์ก็ขอเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านเข้ามาเรียนเลขศาสตร์เบื้องต้นกับอาจารย์เลยนะคะเรียนกับอาจารย์ที่สยามดวง อะคาเดมี่นะคะคุณจะเรียนแล้วได้คุ้มค่าคุณได้ความรู้ชัดเจนนะคะคุณจะเรียนได้นะคะซ้ำได้ทุกเวลาทุกที่นะคะไม่จำกัดเลยนะคะ จนกว่าคุณจะแตกฉานนะคะแล้วก็ทำให้คุณได้ประโยชน์นะคะที่การที่คุณจะสามารถนำไปใช้กับตัวเองนะคะหรือคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คนใหม่ของวงการนี้ก็ได้นะคะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาศึกษาเลขศาสตร์เบื้องต้นกับอาจารย์นะคะขอบคุณมากค่ะ